สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการถอดปุ่ม Push Button ของยี่ห้อ schneider นะครับ ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่เป็นแบบ ไอตัว NONC สามารถถอดแยกจากตัวปุ่มกดด้านหน้าได้นะครับ อย่างนี้ครับที่เวลาเราจะขันน็อตเราแยกออกมาได้เลย แนะนำการถอดปุ่ม Push Button ออกจาก สมมติว่าติดอยู่กับตู้นะครับ ก็ถอด แยกออกมา นี่นะครับ ผมจะมาแนะนำสิ่งที่คุณต้องมีคือไขควงปากแบนสักอันหนึ่งครับ เพื่อจะ เสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับ ไปในร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็งัดครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมทำให้ดู เสียบปุ๊บแล้วก็งัด แค่นี้ครับ หลุดเลยครับ แล้วก็ ไขออก แค่นี้ครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วครับ แล้วก็ถ้าจะใส่ กลับคืนให้เป็นเหมือนเดิม แล้วก็ วิธีใส่นะครับ มันจะมี ล็อกของมันอยู่ นี่ครับ มันจะมีเยื้อง ของมันอยู่ ให้เอามาใส่กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นสลักเยื้องออกมาอยู่ แล้วก็หันด้านให้มันเข้ากัน แล้วก็ วิธีใส่ก็ใส่ด้านใดด้านหนึ่งก่อน ลงไป แล้วกดอีกด้านหนึ่งลงไป แค่นี้ครับ ดึงก็ไม่หลุดแล้วครับ แค่นี้ครับ โอเคครับ ขอจบการ สอนแต่เพียงเท่านี้ครับ